สวัสดีทุกคนตอนนี้เรากำลังสีไปลินถ้ำเนาะคือถ้ำนี่อยู่อยู่อบรรยากาศมันเงียบแครงเป็นจันทร์เนาะคือมันมันชื่อว่าถ้ำฝานเนาะตอนนี้กำลังขี่รถจะรถเต็นเนาะเพราะมันอ่าทางตอนนี้จะเป็นทางไปให้ไปหน้าเจ้าที่เขาเบิ่งบรรยากาศกันเนาะพอดีเมื่อกี้จับกล้องก็จับยากเลยจับกล้องบางหนึ่งจับรถบางหนึ่งเพราะว่ามันอ่เป็นทางที่ค่อนข้างยากเราเห็นบอกแต่คนมาที่เราต้อง ในลงทางซอยบริเวณนี้จะเป็นทงหน้าหมดเลยทุกคนจะเป็นผ้าอ้อมเบิดเลยเดียวชิม,มนุนกองอ้อมให้ทุกคนเบิ้งเนาะ,ะท่ามที่เราจะไปลินทุกคนไปเบิ้งนี่มันจะอยู่บริเวณนั้นเนาะก,ก็จะเป็นซื้อทำมาทำฝานเนาะเข้ามาบริเวณนี้จะเป็นผู้ผ้าอ้อมหมดเลยอันนี้จะผ้าตรินี้ผ้าเซดเนาะผ้าเซดอ้อ,อมเลยว,วนบางนี้จะเป็นผ้าเหลืองอ เขาเรียกพู้ทางนั้นก็จะเป็นพระบ้องพระบ้องนั่บอกอตอนนี้เป็นภาคสูงมีผ้าหลายนะทุกคนอยู่ที่แถวนี้กล้องอาจจะสั้นเพราะว่ารถมันเต้นแหงทุกคนเบี่ยงทางก็พอแล้วอันนี้นะคร่บว่าแล้มีทางที่เอารถอ่าตอกๆรถไข่หนาหมาแต่ว่ามันนานฮอดเด้อพี่ยา่างรถอันมันเบาะมันน้อยอก็เลยว่าเครื่องเท่าหลายเพราะเกี่ยมเครื่องสิมาเฮ็ดกินอยู่ ในถ้ำเนาะอยู่ในถ้ำมันจะมีผ้าใยโอค์นึงเนาะอยู่ในถ้ำคนเดียวจะไปส่งผ้าให้ฮันได้ละกาันเอาเกี่ยมเครื่องชิมาะเภาเห็นอยูอ่อยู่เกี่ยวผ้าเนาะอยู่ปากคำนั่นแหละเดี๋ยวเขาจัดพาปีกวันหนึ่งตอนที่เขาอยู่ปากคำคนเลยแล้วตอนนี้ยังบ่ฮอดแต่ว่ามาหาพรหมองทีกระเจ้าพบหินหรือว่าบ่อนที่กระเจ้าระเบิดเอาเหินไป สร้างทางด่วนกับทางรถไฟก็เล้วว่า,าใช่ทุกคน,นได้เห็นเนาะ <c oughs> บริเวณที่ก็จะเอาเหินท่านจะเป็นบ่อนที่ใหแหละเห็นนั้นก็จะระเบิดผ้าบดขา่ขาวเนะาะจะเป็นบ่อนที่ก็จะามาเอาเหินไปสร้างทางรถไฟเนาะคืออยู่บาน,นาตายเหมือนเถืแข่งกันซึ่งปัจจุบันนี้ก็จะได้มีโฮมบ้านสามีิบานเป็นบ้านยักันก็จะเปลี่ยนซื้อไปเป็นบ้าน,น้าเขาบองแต่ว่าขั้นมาเีาา้านี่ทำ ำถาทไทเคนอีตรงว่าบ้านใาตา้เนาะอยู่ในนี้จะมีหลายบริษัทประมาณ5 6บริษัทมาั้งหงษหบหินอยู่นแต่ว่าช่วงนี้กจ็จะหยุดแล้วนะเพราะว่าทางรถไฟกันแล้วแล้วละกันทางด่วนในช่วงระยะเขาลงจันทร์ห้าวงเวียงกันคือว่าก็จะสำเร็จแล้วก็เลยว่าช่วงนี้มันก็จะได้โจ้แล้วนะเนาะากะจ็กกะจ,จะมีแต่ว่ารถ้าแต่ว่าก็จะได้โครงการไหมก็จะจังสิัดงประเทศหมก็คืว่า อย so, so, mm ู่หลังผ่าตัวนี้ก็จะมีอีกห้องนึงทุกคนบวกอีกห้องนึ่งมีซองเก้าแต่ว่ามันมีลายห้องอยู่หงงคอย่างนี่นะแต่ว่ามันมีซองเก้าอยู่หลังผ่าตัวนี้เนาะอยู่เบื้องลังผ่าก็คือบ้านประสนแต่อยู่หลังนี่เนาะบ้านสำหรับบานอยู่อยู่หลังผ่าตัวนี้เนาะคือพระเซษเบื้องทางเริ่มยากแล้วทุกคนเบื้องแต่ทางนี่พอแล้วทางนี่ยากเลยโอู้ระวังเด้อ นมาบอลน,นี่ต้นมาีกเนี่ยโอ้พอแล้วมาได้มันห่างนะ,ะ้เอารถนันมานี่ออสิบุมมันได้๋ยะีกป้าทุกคนมังเดือเลยรถบูป้าไปเลยอู้ไปโมมีคนเดียวเนาะม,นมันห่างไปให้ไปหนก<ๆ>ันจ้อ แค่ที่พ,อพ,พกก่อปิดคลิปก็เป็นเพราะว่าอาจจะมีรถขา,าจ,จะได้มีรถบางตัวอ,อยที่เพื่อนคิดตัดไปตอนอยู่ปากคำเลยน,นทุกคนตอนนี้ห่อมาฮอดบนปากคำละคือรถหนึ่งจอดจอย่างที่ว่าเมื่อกี้มันมีขนาดเนาะขึ้นมารถมันเถื่อแนแต่มาฮอรนี่โบ้ได้เอาส่วนมาก็จะใส่ผ่าขุดตัวถัาก็จะผ่าขุดแล้วจะเอารถเข้ามามุงพมเพื่อจะเกี่ยมคนเครื่องเข้าไปทางด้านในทำเนาะคือนี่ปากคำอยู่านี้ทุกคนแต่ว่าทางนี้โคตรยากเลยเดี๋ยว พา,าเขาจะใส่ขุดอันนั้น,น,นอยู่้ังหน้าเดี๋ยวตอนนี้เรามาลาะสำรวจเบื้องบนที่จะผู้าบนั่นางลินไม่สี่เอ้จุดเด๋ยเรือวนีนี่ปะหอนก็อยู่นี่เอาที่ไหนบอกพุดเรยตองปลาอะไรน้ำแห้งหรอมุกบ่อยพาเอ,อ,ากอ,อก้ทำไมว่าน้ำปากกีินแล้วก็อยากหักอีกเล้วกอน ภาษาอาจจะอันนึงเนาะเป็นภาษาบ้านเราเองที่เดี๋ยวจะมาเข้ามารวมกันหลาๆคนเยเชียให้บรรยากาศให้เบิ้งํำกันเพราะว่าอ่ามันนี้ตั้ง่าล,ลูกมาลิ้นนะเพราะว่ามันเป็นช่วงวงการได้โบเคยมาอย่างบ้านเทลากะพาลูกกับเมียมาอย่างบ้านแต่มันฮ้อนโบมีแอร์ทุกคนมันอยู่มันนอกเนาะก็เลยว่ามันนี่พาตั้งใจที่พาจะมาเบิ้งทำอยู่บ้านเทลากะ ทางใน,นจะมีพระองค์หนึ่งทวนอันนี้พระองค์นี้คุบาพันเมฮิตแต่สมัยน่าจะสมัยยังอยู่ประมหรือว,ว่ามาตน,น่นะครับทุกคนน่าจะประมาณ10สิบปีได้ละเนาะอันนี้น้ำหักกระแหง้งทุกคนจะยังมีเป็นขี้ตุม่มอยู่ก็คือทางด้านในจะมีจะมีบอ่อน้าเนาะเดี๋ยวเจ้าหน่อยให้ก็จะเข้ามาแล้วเขาสีไปเบิองน้ำกันทุกคนรอเบิองด้านใน าพราพุละบอลมันมีน้าแต่เบิ้งตัวจริงเนาะว่ามันจะเข้าได้ยากง่ายๆสาใดเพราะว่ามันมืนทุกคนตัวนี้มันน้ำ้ากระแห้งเนาะซึ่งทําตัวนี้ยมนำยมฝนเนาะมันจะมีน้ำออกมาคือจะเต็มคือน้ำจะเพียงนี่เลยนี่เพียงมองระเบียงตัวนี้เนาะจะมีน้ำไหลเอานี้ก็คือเอาง่ายๆคือทําตัวนี้จะเป็นปากห้วยก็คือจะเป็นจุดเริ่มต้นของห้วยก็คือก็จะเอืนอมาห้วยทําฝาน เอาทุคนตอนนี้เฮามายูอันเรียบผ้าอีมันถ้ามีกบ่อนึ่งเนาะทุกคนนี่มันจะมีทําแบบนี้เป็นทําไปยูตามเรียบตีนผ้านี่เนาะยูยูมีบ่นเดียวนี่ว่าโอ้ทำทางลุ่มนี่มันจะเป็นทาเรียบตีนผ้าเลยทุกคนเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนเขาไปไหนทำไงไปเบึงอ่าพอดพุ่มมันจะมีน้ำออกมามันมันแห้งประมาณเดียรเนอ้ ก็มีทำทุกคนให้ใจว่าไฟกองเอาไต้ไฟเดี๋ยวมันว่ดแจ้งดีป่าเนี่ยทุกคนจะมีทำหน่อยอยกเป็นมองเป็นมองเนาะอันนี้จะบ่มีน้ำออกเดี๋ยวเราไปเบื้องมองที่มีน้ำออกนํากันเนะมื่อไห้่หนคนยังรอนี่ตัวนี้มองเถาท่าเมื่อกี้ทุกคนกิดเจ้าปูา่ซาดปู่ยังนางลินยนี่นะี่เนะมันจะเย็นดีเพราอมจะมีลมออกมาในทํำ ตอนนี้แก้มแต่งกินค้าบน้ำจะขึ้นนอตพีเลยทุกคนขึ้นนอตพีเลยน้ำน้ำขึ้นนะอันนี้จะเป็นวังน้ำแต่ตอนนี้ยังบบมีน้ำเนาะเดอันนี้ตอนนี้น้ำห้กกระแหงเพราะว่าช่วงแล้วฝนตกแล้วน้ำออกมาละจะมีป่ายอยู่ในนี้แต่ว่าตอนนี้ต้องเรียบตามอันนี้ไป จังอยู่เ่าเอาใส่ไฟแต่ว่ามันมันหยักเงินได้นะทุกคนเอาใส่ไฟไฟโตใส่กองให้เข้ามาในนี่เป็นพงไงอยู่ทุกคนพงไงบนทางยางอะไรกับบอลผักคนอยู่ไหนนี่ลงได้บอนี่ลงมองดูสุกคนโอ้พี่จีจาย เป็นบังน้ำที่นี่มาเกามีคนจะป่ายอ่มีคนจะป่ายเปนเห็นว่าแสีง่งน้อยๆแต่ว่าตอนนี้แสงไฟเขางซองฮอรดผู้ที่เอาใส่กูโปรท้ายมันกล้องเซนเซอร์นหน่อยเนี่ยมันก็บอกคอยแจ้งแต่แก็เห็นอยู่ให้บรรยากาศทางนั้านถึงยามฝนจะมีฝนมีน้ำยอดลงป๊อปป๊อปป๊อปเลยแถวนี้เนาะจะมีน้ำยอดลงนี่เป็นเหตุไงทางหน้า บุกคนตอนนี้จะเห็นมีอเป็นไอ้น้ำเป็นหมอกบวกใส่ควอย่าซูบนะนี่จะเห็นวันนี้มีน้ำยอดเห็นปะอันนี้เป็นหอยน้ำยอดหลงนี้เลื่อมๆนะปะเ,เ,เลือเ่อมๆมันจะเป็นวอนน้ำยอดหลงหน้ำยอดหลงนี่มันจะยอดหลงเซพื้นยามนี้ย่างแรงห้ทุกคน ยำแรงนี่เป็นห้องเลยเห็นบ่ะเป็นห้องน้ำไหลลงน้ำไหลลงนี่แต่ว่ามันจะมีแดยเฉพาะสว่างยำฝนเนาะํบร่ายจอเ้รบ่บบเห็นไฟกองคราทุกคนมันแบบว่ามันมันจะบ่คือไฟหัวโคมกันเจ้านะเัาจะคอยลง มีถามยดลงตลอดเลยกว้ว่างไรควทำตัวนี้แต่ว่าเสียดาไฟขอบ่แจงต่ว่ากองเงี้นี้จะอ้ดิตัวเจียตัวเจียมีตัวเจียเด้เอาี้กันแมเนหรือแม่นดนวเยมันโดนติเนี่ยมันโดนติดจมันจับอยู่เห็น สูง้ะสูงมาเห็นเห็นแต่บองอันกล้องมาแจงไปเมืดอปีอีกเลยัเ,เลิกบวนี่กับปตายไฟจะคังคันนามบอกเห็นเป็นแรงทนเที่ยวกาญจน์ยุ่งนี่เริ่มเชยปุดเกือบอ่ะพวกมันหดยิงหัวถูกไหมหัว,หวๆๆๆเข้ามาอาชีพยายามถ่ายใกล้ๆอันบอที่มันเป็นผ้าเพื่อให้เห็น อย่าไปหินน้ำนอ,นอใช่ไหมบอเวลาน้ำยดยดระลอกมจะเป็นหินโตโตโตตูตลงมาหูว่นาวน้ำน่ะมันเต็มนี่เต็มเลยวันยาวน้ำออกนี่ส่วนระบายฮอดบา่าน้ำระบาย โอ้ตัวเจียนี่หลายทุกคนต่ว่ากองใช่เดี๋ยวบอกมมอน,นี่นี่ให้บอกเกียบินอยู่นี่โอ้คโมกมีกโอ้มีคนใส่โมงงามน้ำออกมันจะมีปากฏดปลาเสียมออกมานี่แล้วก็ก็จะจะมาเอามอชดฮะเนี่ยดอปะใส่หมงใส่ยัง มนนั่จะเป็นนามมันชุดนี้แล้วแต่ว่ายัางเป็นทําเข้าไปไกลแต่ว่าขเขาอะไรยานนำนม,มีผู้ใดเคยเข้าบอกวะมีตั้งเทศดับมีสำรับตั้งปรเทคือเข้ามาสำหับเข้ามาสำรวจแล้วสะนะั่ตั้งเระเทสสำรวจมันอยู่บนนอกใดทางมายากดนกบบ่ <c oughs> มีคนมาลิน <c oughs> <c oughs> เนาะ <c oughs> อันนี้มันอยู่บ้รนดาตายเมืองเฮือกเขงอันฉันหรือว่าปัจจุบันนี้เขาจะรวมซือม้อโรงพยาบานกันเปลี่ยนเปลี่ยนซื้อบรนดาพระบ้องเนะาะเอาจะเห็นหินเขาแบบเป็นเรื่อเรือเพราะว่ามันจะมีเวลาฝนตกมันจะน,น้ำหยดไหลลงมาหนุ้ยเห็นบอกมมีพลเรือจับคู่มันจะค้นนี่ปัญญาจจมีหิวหนาวจะได้เข้ามาเมื่อนี่มาเอาน้ำไปไว้ใส่ย,ย้่งนอกก็อึย ตอนเมือ,อยังตีนไปใช้น้ำเดิมดมันน้ำเดิมไปกินออแล้มนะีน้ำเดิมเลยแล้วคนเมื่อกี้เขาย่างไก่บริเวณนี้นนมันจะมีอ่าเป็นหินน้ำนองอยู่นี่แล้วมันจะมีทับอยู่ถึงแถวสี่ทายต่อให็นคนเบิ้งบ,บริเวณนี้อีกก่อนนี่ให้บเบิ้งนี่ก่อนก่อนที่จะขึ้นไปถึงอีกประนึงนี่จะตีนก็ไม่ตีนมีแต่กีต้มจะต่ลอนมืองหล่มบอกมีทับอยู่นี่อีก งามเลยนี่ไหนทุกคนโอ้เป็นน้ำไหลเป็นน้ำตกตดัดนี่บอ่อหยามแบบนั่นบอ่อนี้นมมนนโอ้คักเลยหยางฝนเดียว <c oughs> มีโอกาสได้มาหยามฝนที่ประเทศยอีกบ่อนึงจะเป็นแบบคือตาดเลยน้ำไหลมาหนิ <c oughs> เลิกบ่อนี้นี่นี่โอ้อันนี้งามเลย <c oughs> เป็นแบบน้ำตกตดัด ไปเปิงคนหูเดย้ยังมีนม้ำอยู่ดินี่นี่ม,นมีน้ำอยู่นี่นี่ล้างมืออะไรโอ้น้ำใสมีหูน้ำออกอย่างนี้บอกเป็นหูอย่างนี้ขึ้นไปบงสุดเราโอ้ยมือ,อขาไวไย ขึ้นมาสูงเติบอย,ย่าทายลงไปบอลลุ่มน้ำไหลยันเมือ,อกชี้ไข่เห็นปี้กงอ,งอาจจะแกงบุดวันวันเมื่อยเดีด๋วยนนนวนอีกอางหนับก็คึงตัวขึ้นน้ำนี้ได้อู้เปลือกเปียกซึมนหนามปฉันเลยนี่มีหนาบอก <c oughs> ขึ้นเกิดจะขึ้นที่ไปแข่งยากทุกคนยากอะดตัเลยอดไงเ้แม่นดอห้องด้ออดตัดตรงนี้เลยลอดอันเด้อเออพวกเมื่อกี้กันเห็นบังยังให้กิดมัเกไปาย่งเห็นบังยังหัน อ๋ยังมีทางเข้าไปอีกจอย่อน้อนหนบอกเอนหนาบอกอู้ตอนนี้กมมันแคบทุกคนอู้ัจบูสุดง่ายดิโอลำบาเบิ้ลมีอู้อู้มสอ้งแง่ทุกคนมานี้บอกอแง่นึงนี่กัแง่อีกนึงแล้วพอดีจะเป็นวันหาบอกแต่มันชองต่างฝนเห็นบอปมอนหนาออก ไลลงไปตามตรงกลางแล้วพวนี้นะเสีไปไดีกนงเียมดวดียไมไปริงมาทางนไไปลองบทางนึงทางยียงไงโอ้างนี้สูงไปทางนี้เอายจะไปบางนี้างนี้มันสูงหลายเาขึ้นยางเาจับกล้องได้เรจะว่าหอบได้ ุดนี้แหละจุดนี้เลย <S <S ไระเจีเมื่อกอน้ะลายมันให้เป็นวังน,น้ำได้นห่น้ำเป็นงน <S <S นเย้นมันจะเป็นวังน้ำอยู่นี่ได้ <นะ S 2> เป็นวังน้ำวัง,วงนะ้ำนะขาหูนี่เห็นบหมทุกคนน้ำขาหูไปเอกมันมันลุมนี่นี่โอ้ยมีหูน้ำอยู่นี่เอ้ยนี่นี่เป็นหูน้ำบนนาข้าหูนี่นะ ประมาณนี้สหรับซอยนี้ส,รรนสุดบั้ยนี้ทุกคนจะจะว่าเบื้องนั้นมันซันไลหเอาจจะปวดขึ้นนี่มึงหอยน้ำไหลไหลลงมานี่มันมันออกหูมันจะออกหูนี่จะมีมุงมีแต่หูน้ำออกทุกคนในถทำนี่นะโอเคทุกคนครับคลิปนี้เกิดชีพเจ้าน,นี้ละไม่ไงฮ้อง